สวัสดีค่ะ เซลจิ๊บฮอนด้าอุบลนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บจะขออนุญาตมาแนะนำวิธีการนำรถเข้าตรวจเช็คระยะของเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ซึ่งวันนี้จิ๊บจะส่งมอบเป็น City Turbo Hatchback นะคะ รุ่น เอส วี รุ่นรองท็อป ซี เอส เอ็น จี ก็คือจะเป็นสีเทา Sonic Book นะคะ ในส่วนนี้จะเป็นหมายเลขตัวถังนะคะ หนึ่งคันจะมีแค่หนึ่งหมายเลขเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์เทอร์โบ ของ City จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ ด้านหน้าก็คือจะเป็นหมายเลขตัวถัง แล้วก็โมเดลรถ ส่วนด้านซ้ายมือค่ะ จะเป็นเบอร์โทรที่อยู่ในเครือของเราทั้งหมดนะคะ มีอุบลพันทองก็คืออุบลของเรา มีสาขาในเมืองห้วยคุ้ม แล้วก็สาขาวารินเป็นโชว์รูม ฮอนด้าแสนสุขนะคะ ศรีสะเกษพันทอง โคราชหน้าตลาดเซฟวัน มุกดาหารฮอนด้าคาร์ และก็อำนาจเจริญนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะอยู่ในเครือของเรา หากลูกค้าท่านใดอยู่ในพื้นที่ไหนต้องการนำรถเข้าตรวจเช็คระยะ ก็สามารถโทรได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านหน้าสมุดรับประกันเลยนะคะ เปิดเข้ามาด้านในค่ะ ก็จะเป็นการรับประกันของ เครื่องยนต์และก็ช่วงล่างนะคะ รถยนต์จะรับประกันให้ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เป็น Honda Roadside เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ อันนี้เป็นสติกเกอร์สามารถแปะที่หน้ารถก็ได้ และในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริการหลังการขายนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะอยู่ในนี้นะคะ อันนี้จะเป็น Honda Roadside ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะชี้แจงนะคะว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจิ๊บอธิบายให้ฟังว่า Honda Roadside ช่วยเหลือด้านไหนบ้างนะคะ ก็จะมีฟรีในส่วนของการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับรถยนต์ Honda ในทุกๆด้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากรถเกิดมีปัญหาจอดอยู่ที่บ้านที่ทำงานข้างถนน เดินทางต่างอำเภอต่างจังหวัด รถมีปัญหา สามารถโทรเข้าเบอร์ Honda Roadside ตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปช่วยเหลือและดูแลคุณลูกค้าค่ะ ฟรีในส่วนของรถยกตามที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ฟรีในส่วนของในการบริการเติมน้ำมันให้ เราจะมีน้ำมันให้ฟรี ปีละ สิบ ลิตรนะคะ แต่ว่ามีบริการเติมให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่เพียงแค่จะได้น้ำมันฟรีแค่ปีละ สิบ ลิตรนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการส่งมอบรถยนต์นะคะ ก็จะมีวันที่รับมอบรถยนต์ ชื่อของที่ปรึกษาการขาย ชื่อของคุณลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตรวจเช็ครถยนต์นะคะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วสามารถติ๊กเครื่องหมายถูกได้ตามตารางนี้เลยค่ะ จิ๊บจะเปิดไปเรื่อยๆนะคะ และในส่วนนี้ค่ะ เป็นในส่วนที่สำคัญมากๆ จะเป็นบันทึกการนำรถเข้าเช็คระยะตามกำหนด รถยนต์ไม่ว่าจะรุ่นไหนเกรดไหนเราจะเข้าเช็คระยะทุกๆหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรอยู่แล้วนะคะ ย้ำว่าทุกๆหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ เราจะลงบันทึกเลยค่ะว่าระยะทางที่ใช้งานกี่กิโลเมตร วันเดือนปีที่เข้ารับบริการ และมีตราประทับของศูนย์บริการต่างๆ ซึ่งแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญสำหรับรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ หากรถมีการใช้งานบ่อย หรืออาจจะวิ่งวันหนึ่งหลายๆกิโล มันจะมีสัญลักษณ์รูปเครื่องมือโชว์ที่หน้าเรือนไมล์นะคะ รูปเครื่องมือหรือรูปประแจโชว์ที่หน้าเรือนไมล์เป็นสีส้ม เดี๋ยวจิ๊บจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ บางท่านอาจจะสามเดือนสี่เดือน สัญลักษณ์โชว์แล้วนะคะ โชว์แล้วต้องทำแบบไหนต้องนำรถเข้าตรวจเช็คน้ำมันเทอร์โบค่ะคุณลูกค้า หากสัญลักษณ์โชว์ตอนไหนต้องนำรถเข้าตรวจเช็คน้ำมันเทอร์โบนะคะ อาจจะสี่เดือนสัญลักษณ์โชว์ แล้วระยะหกเดือนจะต้องนำรถเข้าเช็คไหม ต้องนำเข้าเช็คปกตินะคะ เพราะจะแยกกันนะคะ สัญลักษณ์รูปเครื่องมือโชว์ตอนไหนนำรถเข้าตรวจเช็คน้ำมันเทอร์โบตอนนั้น อาจจะสามเดือนขึ้นสัญลักษณ์โชว์แล้วก็ต้องนำรถเข้าตรวจเช็ค ระยะหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ก็ต้องนำเช็คตามปกตินะคะ เพราะอันนี้จะเป็นการเช็คระยะตามตารางปกติ และในส่วนของรูปเครื่องมือที่โชว์นั้น ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณลูกค้านะคะ บางท่านโชว์ บางท่านไม่โชว์นะคะ จะขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ จิ๊บจะใช้คำว่าให้เข้าศูนย์ตลอดนะคะ ไม่แนะนำให้ขาดเช็คระยะเด็ดขาด เพราะน้ำมันที่ใช้นะคะ เช่นน้ำมันเทอร์โบสารหล่อเย็นน้ำมันเครื่องต่างๆ แนะนำให้ใช้เป็นของ Honda เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ขออนุญาตย้ำว่ารถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ สัญลักษณ์โชว์ตอนไหนจะต้องนำรถเข้าตรวจเช็คระยะตอนนั้นนะคะ อย่าขาดเช็คระยะเด็ดขาดนะ ด้านหลังค่ะก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานของระบบต่างๆนะคะ ซึ่งจะมีสารบัญการขับขี่ปลอดภัย ให้คุณลูกค้าได้อ่านได้ศึกษานะคะ ในส่วนนี้จิ๊บจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานจิ๊บจะแนะนำวิธีการใช้งานอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสมุดรับประกันนะคะถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของการใช้งานคู่มือป้ายแดงนะคะ อันนี้เป็นคู่มือป้ายแดงถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตราประทับของอุบลพันทองของเรานะคะ จะมีบันทึกการใช้งานรถนะคะ คุณลูกค้า เวลาที่ลูกค้าเดินทางต่างอำเภอต่างจังหวัดนะคะ จะต้องลงชนิดรถนะคะเป็น Honda City Civic Accord เอช อาร์ วี ซี อาร์ วี ต้องลงนะคะ หมายเลขเครื่องหมายเลขตัวถังนะคะ ต้องลงให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือหมายเลขตัวถังรถยนต์นะ ความประสงค์ในการใช้งานรถยนต์เพื่อไปต่างอำเภอ ไปต่างจังหวัด สมมุติอยู่อุบลจะไปศรีสะเกษก็บันทึกว่าไปศรีสะเกษวันเดือนปีที่เดินทางลงชื่อคนขับพร้อมใบขับขี่ให้เรียบร้อยนะคะ ย้ำว่าคนขับจะต้องมีใบขับขี่นะคะ และสมุดเล่มนี้จะต้องบันทึกก่อนเดินทางนะคะ ก่อนออกจากบ้านหรือที่ทำงาน จะต้องบันทึกก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเจอด่านแล้วบันทึกนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสมุดรับประกันซึ่งเราจะมีให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ เอกสารที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จะอยู่ในเก๊ะรถและอยู่ในกระเป๋าสีดำตลอดห้ามเอาออกจากรถเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าหากมีบริหากต้องการขอความช่วยเหลือฉุกเฉินด้านไหน ก็จะสามารถประสานงานและติดต่อได้ง่ายดายมากๆเลยนะคะสำหรับ การแนะนำวิธีการนำรถเข้าเช็คระยะของเครื่องยนต์เทอร์โบในวันนี้จิ๊บจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ